หนังสือเจดีย์ช้างล้อมกับประวัติศาสตร์บ้านเมืองและพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์ในประเทศไทยนะครับ ของอาจารย์สุรพล ดำริกุลนะครับผม ความหนา360หน้านะครับ ราคา550นะครับผม เป็นหนังสือเล่มใหญ่นะครับ เล่มใหญ่หนา แต่ว่าเป็นปกอ่อนนะครับ อันนี้เป็นข้างหน้านะครับ เป็น พระเจดีย์สุวรรณมาริกะเจดีย์ที่ลังกานะครับ แล้วก็เจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญที่อยุธยานะครับ สุวรรณมาริกะเจดีย์บางทีก็จะเรียก มหาถูปานะครับ มหาถูปารุวันเวริสยะ นะครับ เหมมาลีอะไรประมาณนี้ครับ หนังสือเก่าๆจะพูดถึงเป็นพระมหาเจดีย์สำคัญในเมืองลังกานะครับ สร้างตั้งแต่ราวๆพ.ศ. 300-400 เราเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น <coughs> ข้างหลังนะครับผม ข้างหลังจะเป็นเจดีย์วัดโสรศักดิ์เมืองสุโขทัยนะครับผมที่ได้รับการบูรณะแล้ว อันนี้จะเป็น สารบัญนะครับ สารบัญจะเริ่มต้นด้วยพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์กับการเผยแผ่สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เริ่มต้นที่เกาะลังกาพม่าแล้วก็ประเทศไทยนครศรีธรรมราชสุโขทัยล้านนาอยุธยานะครับ <coughs> เจดีย์ช้างล้อม กับคติการใช้รูปช้างประดับศาสนสถานนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นด้วย เจดีย์ช้างล้อม กับประวัติศาสตร์กับพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์ในคาบสมุทรภาคใต้นะครับผม เริ่มต้นที่พระธาตุนครพระธาตุสวีพระธาตุวัดพระโคนะครับ แล้วก็เจดีย์ช้างล้อมในสุโขทัยนะครับผมจะเริ่มต้นที่วัดช้างล้อม ช้างรอบวัดโสรศักดิ์วัดเจดีย์สี่ห้องนะครับ แล้วก็ไปเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ วัดช้างล้อมวัดนางพญาวัดเจดีย์เจ็ดแถว แล้วก็กำแพงเพชรแล้วก็พิษณุโลกนะครับ <coughs> แล้วก็ตามมาด้วยเจดีย์ช้างล้อมในล้านนานะครับผมวัดป่าแดงหลวงวัด เจดีย์หลวงวัดเชียงมั่นสวนดอกวัดพระสิงห์นะครับ แล้วก็เวียงกุมกาวัดหัวหนองวัดช้างค้ำเมืองเชียงแสนวัดช้างเผือกวัดพระธาตุปูเข้านะครับ เมืองน่านก็วัดพระธาตุช้างค้ำนะครับผมเมืองแพร่วัดหลวง แล้วก็ที่อยุธยานะครับผมวัดมเหยงวัดช้างวัดหัสดาวาสนะครับ แล้วก็จะเป็นทำนองเป็นบทสรุป นะครับ อันนี้เป็นเจดีย์สุวรรณมาริกะเจดีย์นะครับผม ในคัมภีร์มหาวงศ์ถูประวงศ์จะชอบพูดถึง แม้แต่ในคัมภีร์อรรถกถาก็พูดถึงนะครับอรรถกถาพระวินัย สมันตปาสาธิกานะครับ อันนี้เป็นสันจีนะครับผมสันจีที่อินเดียสร้างในสมัยพระเจ้าอโศก นะครับ เป็น เจดีย์บ้านแม่ของพระมหินทเถระนะครับก่อนไปลังกาพระมหินจะไปแวะที่บ้านแม่บ้านพระนางวิทิสา ก่อนไปลังกานะครับ เจติยะ คีรีเมืองวิทิสา ในคัมภีร์รุ่นเก่าจะมีกล่าวถึงวิทิสาเทวีอะไรประมาณนี้ครับเป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าอโศกครับเป็น แม่ของพระมหินทเถระกับพระนางสังฆมิตานะครับ อันนี้ก็เป็นรุวันเวลิสยะที่ ลังกานะครับหรือว่าสุวรรณวริกาเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ฉปัด เมืองพุกามนะครับผม พระอาจารย์ฉปัดไปเมืองลังกาแล้วก็กลับมาเมืองพุกามแล้วก็สร้างพระเจดีย์ไว้เป็น พระอาจารย์ฉปัดนี่เป็นลูกศิษย์ของพระอุตราชีวะนะครับผมไปลังการุ่นเดียวกันเป็นลูก แต่ว่ากลับหลังพระอุตราชีวะ อันนี้เจดีย์ช้างล้อมที่เมืองพุกามนะครับ อันนี้พระธาตุนครจากมุมสูง อันนี้วัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับผม อันนี้วัดป่าแดงเชียงใหม่นะครับผมวัดป่าแดงหลวง อันนี้วัดราชบูรณะวัดพระศรีสันเพชร อันนี้วัดมเหยงก่อนบูรณะนะครับวัดมเหยงอยุธยา นี่พระธาตุนครนะครับ เนื้อหาดีนะครับผมเนื้อหาละเอียด ในระดับหนึ่ง อันนี้พระธาตุสวีก่อนบูรณะนะครับผมเป็นรูปเก่าของพระธาตุสวี ที่ชุมพรนะครับอันนี้ เป็นรูปปัจจุบัน อันนี้พระธาตุวัดพระโคที่สงขลานะครับผมที่สทิงพานะครับ หลวงปู่ทวดเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะครับผม อันนี้จะไปที่สุโขทัยแล้วนะครับ วัดมหาธาตุสุโขทัย อันนี้ศรีสัชนาลัยนะครับผมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุศรีสัชนาลัยหรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงนะครับ อันนี้วัดช้างล้อมก่อนบูรณะนะครับผมวัดช้างล้อมเมืองศรีสัชนาลัย อันนี้กำแพงเพชรนะครับส่วนของกำแพงเพชร อันนี้จะขึ้นมาที่ล้านนาแล้วนะครับ อันนี้ที่เวียงกุมกามนะครับผม นี่ที่เมืองเชียงแสนพระธาตุปูเข้าเมืองเชียงแสนนะครับ อันนี้พระธาตุช้างคำที่เมืองน่านนะครับผม วัดพระธาตุช้างคำนี่ในเอกสารโบราณบางทีจะเรียกวัด <coughs> หลวงกลางเมืองนะครับผมวัดพระเจดีย์หลวงกลางเมืองกลางเวียง อันนี้วัด พระธาตุหลวงชัยช้างค้ำเมืองแพร่นะครับ นี่วัดมเหยงบูรณะแล้วนะครับ นี่วัดช้างที่อยุธยานะครับผม วัดมเหยงกับวัดช้างอยู่ติดกันเลยนะครับ อันนี้วัด แม่นางปลื้มที่อยุธยานะครับผม จะเป็นสิ่งล้อมนะครับไม่ใช่ช้างล้อมที่อยุธยาจะมีช้างสิ่งล้อมด้วย อันนี้ก็สิ่งล้อมที่วัดธรรมิกราชนะครับ ก็จบแล้วนะครับผม